ครับสวัสดีครับ ตอนนี้สิงห์อยู่หน้าแปลงที่ดินเนื้อที่ 6 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวา ซึ่งด้านหน้าก็คือหาดแม่รำพึง เขาที่เห็นคือเขาแม่รำพึงนะครับ ดูทะเลอากาศวันนี้นะครับ เกาะที่เห็นด้านหน้าก็คือเกาะทะลุนะครับ ด้านขวานี้ก็คืออำเภอบางสะพานน้อยนะครับ ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้าง 50 เมตรนะครับ นี่ครับ และด้านหลังก็คือตัวแปลงที่ดินนะครับ ติดถนนด้านข้างเป็นรีสอร์ทและร้านอาหารซีฟู้ดของโซน หาดแม่รำพึงนะครับ นี่ครับ ที่ดินติดถนน ฝั่งตรงข้ามคือทะเลนะครับ และนี่ก็คือ location ที่ดินแปลง 6 ไร่ 3 งาน 85 ตารางวาหาดแม่รำพึงนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์